ตายซะ กินมันยากนะมึง ห้องห้อง อันแม่ไปป่านมันบ่หวานจักเม็ดแม่ แม่เอาไปป่านมันบ่หวาน
สวัสดีครับ
เอาเราเอง
<laughs> ยาย
กินหมากใหม่
มันบ่ขึ้นให้บ่พี่น้องโอ้ <laughs> ชัดบ่น้อครับพี่น้องชัดบ่ สวัสดี คนดู สิ200ละยาย สิ200ละคน
บ่
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม มื้อนี้ มาเฝ้า
ข่อยเว้าว่าหันบ่ได้จักบาทแม่นบ่จักคนแม่นบ่
ขึ้นอยู่มันค้างหั่น
โอ้
มันค้างเขาเดี๋ยวพวกนั้นเขาย้อนกลับเบิ่งใหม่ได้ แต่ว่าอันนี้ก็บอกต่อไปเลยนี่200แล้วนี่ คุณยายสวัสดีจ้าคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs> ยายเฒ่าเลี้ยงหลาน อันนี้สิ อันนี้
เลี้ยงหลาน บอดนาริตะว่าซั่น
เลี้ยงน้องนาริตะ เลี้ยงน้องนาริตะไว้จักหน่อยกะมันใหญ่ พ่อแม่ไปลำก็สิเอาไปนำ เดี๋ยวนี้บ่ทันใหญ่
ไม่ ไปอยู่บ่ยายการให้ไปอยู่
มันใหญ่กะมันบ่ให้ไปดอก
ยายการบ่ให้ไปดอก รับแล้วครับ
พ่อใหญ่เพิ่นผันหวง
บอดรับแล้ว
ว่าสิเอาไปลำนำ ใหญ่จักหน่อยซั่นพ่อใหญ่เพิ่นผันว่าย้านติดโรคติดภัย ก็เลย
บ่ มันนี่แม่ข่าวมันเฮาข่าวมาใหม่นี่ที่มากับไอ้อากาศแหม
อยู่นำเด็กน้อย อยู่ขอนแก่นของอีเล่อยู่
เออ จังว่าเขาบ่อยากให้เด็กน้อยออกจากนอกอาคารนะไอ้
อัน
เพราะว่า แม่นบ่พี่น้องแม่นได้ยินข่าวบ่ครับสวัสดีครับสวัสดี หลานน้อยติบ่าวครับแม่นครับ <laughs> ยายทวดเพิ่นก็
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
ถ้าเขา ต่อไปนี้ก็สิได้เลี้ยงไปเรื่อยๆ
ไอ้นี่นะ
อัน เลี้ยงอันนี่ดอกหลายคนเลี้ยงกับป้าสองป้า กับยายนี่ซ้ำมาเป็นยามบอกง่ายๆซะไป
ยาย เป็นผู้คุมตั้งเทิงเนาะแล้วก็
เป็นยาม
ผู้บอกผู้เบิ่งเนาะเพิ่น
บอกผู้เบิ่งบ้านก็นอนบ่หลับเด้แต่ลางเที่ยก็ตื่นตีหนึ่งแล้วก็นั่ง
แม่น
แต่เช้าฮอดนั่งตั้งแต่6 ทุ่มหรือตีหนึ่งฮอดแจ้งนะ
สวัสดีครับ
แต่ว่าเป็นยาม ยามบ่มีเงินเดือน <laughs> ยายบ่มีเงินเดือน
แม่นๆ อย่าเพิ่งเอาออกบ้านครับผมครับผมอีหลีโรคมันหลายครับตอนนี้เนาะ
แม่ไปลำกับแปมนมไว้ให้ยาย ให้ป้ามันเลี้ยงยายก็เป็นยาม มาเป็นเวรเป็นยามให้เขาดูแล ยามมันลุกมันตื่น ลางเทื่อก็ได้อุ้มให้เขาอยู่ดอกว่า
จักหน่อยก็ได้ขันอยู่จักหน่อย <laughs> เต็มไม้เต็มมือนะ
พอมันก็ไป ไปทำงานนครพนมกลับมาลำนำกันนะมื้อนี้จั่งสิได้มาเฮียน
มื้อนี้ก็ไปลำอยู่ทางไหนโพนทองนี่เนาะ
ลำอยู่โพนทอง
โพนทองมื้อนี้ไปลำอยู่โพนทองพี่น้อง ก็ไผอยู่ใกล้ก็เข้าไปให้กำลังใจกันเด้อครับ
เข้าไปให้กำลังใจในเด้อ
ไปให้กำลังใจครับทีมงาน
เสียแหน่หมอลำแพรวพราว หมอลำแม่ลูกอ่อน
<laughs> ปอกแก้วมังกร ให้
กินหมากแก้วมังกร
กินผลไม้ครับผู้เฒ่า แนวกินผลไม้ครับดีแนวมันย่อยง่ายเนาะ มัน
ให้หลานปาด หมากอันนี้ให้กินก็บอกกันไป
ก็ แก้เหงาแก้อันนี้
ก็เกิดมานั่นได้กิโล2 ขีดพี่น้อง หลานก่อนนะหลานก่อนนะ เอา มาขึ้นอึดแค่กิโล2 ขีด ก็ย่านมันบ่ใหญ่บาด แม่ใหญ่ก็บ่ดีใจแล้วผู้อยู่เฮือนโอ้ย แม่ก็บ่ยัง ลูกก็มาเสียชีวิตนี่จางลูกหลานเกิดมา น้ำหนักซะมาหน่อยแท้น้อกูคือบ่ดีใจแท้น้อซั่น
แอแล้วพี่น้องได้ยินเสียงบ่กินนมบ่หันลุกขึ้นมากินนมเนาะ เมื่อกี้นี่ป้าแจ๋วเพิ่นเมากินนม เมากินนมครับเมื่อกี้
เอาใส่อูไว้
ก็ นอนต่อครับ <laughs> กินนมแล้วก็นอนต่อ
นอนต่อ ก็เบิ่งแย่งดูแลไปนี่ล่ะ ซ้ำเบิ่งได้ซ้ำหยุดซ้ำพอไปได้ย่างบ่ฮอดไกลดอกแต่พออ้อมเฮียนนี่ล่ะยาย เก็บปวดปวดออดออดแอดนั่น หลานเหลนเกิดมาให้กำลังใจ ก็เป็นยาหากหนึ่งในจักหน่อย
นี่แหละครับอยู่นำกันอยู่นำยายนะครับผู้หนุ่มผู้แข็งแรงก็ เบิ่งแยงกันไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่เป็นห่วงแล้วก็ ถามยายกินข้าวแน่บ่ล่ะ <laughs> ยายกินอยู่
อัน มื้อคาบกินเด้อพี่น้องแฟนคลับ ลูกข่อยมาเสียชีวิตนี่จาก ข่อยกินข้าวได้ลางมื้อเที่ยหนึ่งลางมื้อก็สองเที่ยกินกับน้ำตา
<laughs>
ให้บ่ได้เซาจักเที่ย คิดฮอดลูกหลาย บ่นึกบ่ฝันว่าสิมาเกิดกับเฮา ในชีวิตนี้ บ่ได้ว่าสิลอกคราบแต่ว่า อายุ53 ปีเพิ่นเสียจาก เสียก็เสียโดยโรคกระทันหันแม่ก็เสียใจหลาย ว่าให้แม่ตายซะก่อนยังตายเด้อบ่ฟังลูก รู้ตน กำลังใจอิหยังก็เบิดอ่อนลงดนตรีก็สิเบิดในใจ
หนาวหรือยังยายคุณว่า
คือฮอดลูกหลาย ฮะ
หนาวหรือยังนะครับคุณถาม
หนาวอยู่ค่ะกะหนาวบ่หลาย หนาวนิดนิด
มันเดี๋ยวแดดเดี๋ยวอันนี้เนาะมันก็เลยแบบลมก็บ่ทันได้เย็นปานใดเนาะลมปกติ
มันกำลังสิหนาวเริ่ม
กำลังสิหนาวพี่น้อง
กำลังสิหนาว
ใช่กำลังสิหนาว
กำลังย่างเข้าหน้าหนาวแต่ว่า อากาศก็ครึมครึม ครึมครึมแดดแดดครึมครึมจังซี้นะ
เพราะว่าเขาว่าพายุสิเข้ามานะแต่ว่ามันก็
โอ้เศร้าแน่
<laughs>
เขากะ สิได้ท่งละ10 หมื่นบ่บุ เฮ็ดนานั่นหลายท่งอยู่ แต่ว่าข้าวมันแล้ง
โอ้ยผมหาสอบนี่ก็สิเป็นบุญอยู่ดอก <laughs>
จั่งว่าไปลำขอข้าวทางใดพี่น้อง ให้หลานไปลำขอข้าวบ่วะ
เอาบ่พี่น้องเอาบ่หม้องใดไอ้เข้าหลายนี่ไอ้คอมเมนต์มาบอกให้เด้อครับสิพาบอสไปลำขอข้าวครับอยู่นี่ข้าวน้อย <laughs> อีหลีมันตั้งแล้งไว้จั่งซั้นนี่พี่น้องปีนี้บ่เคยพบบ่เคยเห็นแล้วเนาะมันสิแล้งปานนี้
เอ้า อันหมอลำแพรวพราว มีนาสามทุ่งสี่ทุ่ง เพิ่นซื้อไว้ อันสิได้เข้าหม้องละตาบ่สองตาบ่
อืม
ตายกุดตายหมดลงแล้งหลายแดดหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
รู้ตนแหน่เด้อเมตตาสงสารแหน่หมอลำคนจน มันแล้ง
นี่แหละครับก็สิได้ เงินจ้างเงินทิปจากพี่น้องนี่แหละครับมาซื้อข้าวกินครับข้าวปลูกอยู่นี่บ่ได้กินดอกครับ
บ่ได้ฮอดข้าวปลูก
ก็สิอาศัยนี่แหละครับอาศัย ไอ้มันบ่ได้แล้วนะครับเพราะมันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วก็สิมีแต่ซื้อกินแหล้วเนาะยายบัดนี้เพราะว่า
หมอลำแพรวพราวนี่
เอิ้น
มีลูกน้องอยู่เกือบ40คน มี20กว่าอยู่นี่ อยู่นำเอิกนี่เต็มหมอกกอก เรือนหลายๆห้องหลายๆหลังเต็มหมด
ก็อย่าว่า
เกือบ 30
จั่งซั้นจั่งซี้เถาะเพราะว่าไอ้เพิ่นดีเนาะก็มีแต่ผู้อยากมาอยู่นำ
ลางคนเขาก็ว่าสิย้ายสำมะโนครัวมาอยู่นำ กูบ่เอาเด้อกูบ่มีข้าวเลี้ยงข้อยว่า แม่ใหญ่เจ้าสิเอาบ่ข้อยสิย้ายสำมะโนครัวมาเจ้าข้อยอยากมาอยู่นำเจ้าบ่กูบ่เอาเด้อ คือเว้าว่าบ่คักแท้แม่ใหญ่หมู่ข้อยอยากมาอยู่นำก็เดียว ให้มาหาหม้องปลูกเรือนให้แหน่ปลูกโลดเอาเงิน300,000มาปลูกว่าซั้นดอก ว่าให้เขา เขาบ่อยากหนี แต่ว่าข้อยบ่มีข้าวให้กิน
ก็
ก็สิได้ซื้อข้าวกระสอบมาให้กินเอา
สวัสดีครับสวัสดีคุณสมคิดครับก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องก็ คือ ไอ้ผู้มาอยู่นำนี่ก็ อยากมาอยู่เพราะว่าแม่น ไอ้ อยู่กับคนดีเนาะไผก็มีแต่ไผอยากมีแต่คนอยากมาอยู่นำ จั่งซี้ล่ะครับ มีแต่คนรักคนแพงจั่งซี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง นี่คือถามหลายมัดหัวจิตหัวใจคนไว้นำกันน่ะนะพี่น้อง คือ เฮ็ดให้คนมาร่วมกันมาตุ้มมาโฮมกันมา เฮ็ด ซุอย่างครับพี่น้อง
แตกวื่นๆอยู่ติ
มีแต่คนมาอ่อนซ้อนมีแต่คนมา หาสะดุดบ่ครับเซาสะดุดไปน้อครับ สิบอกให้บอสเพิ่นเปลี่ยนโปรใหม่ พอดี ชัดอยู่ค่ะโอ้
มีแต่กะเทย
<laughs>
ส่วนมากมีแต่กะเทยหลาย
ก็ได้เต้นรำก็สิมีแต่จั่งซั้นล่ะ <laughs> ประมาณนั้นล่ะ
แต่ผู้หญิงก็มีอยู่ดอก8คน
คันสิผู้ชายอีหลี
ผู้ชายอีหลีก็บ่มี <laughs> มีแต่ซุมหมอลำ
ก็บ่ได้กล้า ก็สิไอ้ผู้ชายอีหลี เต้นหาวเต้นดองก็บ่เป็นตาเบิ่งดอกผู้ชายอีหลี <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะมันเต้นมันยังเป็นตาเบิ่ง
ผู้ชายอีหลีก็มีอยู่แต่ว่า เขาหั้งบ่ได้เป็น
โอ้
หางเคียง
ถ้าบ่เป็นการรบกวนพี่น้องไปก็ แชร์ให้บ่าวนอนนาเนี่ยกับยายทวดในเด้อครับแชร์ออกไปนะครับสวัสดีคนดู800คนละยาย
บ่
800คน สวัสดีครับสวัสดีคนดูชัดแล้วจ้าโอ้คลื่นมันพอดีครับเมื่อกี้นี่ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรง
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า ให้ยาย อวยพรมาให้ยายเศร้าให้แหน่คือฮอดลูกหลาย
<laughs> เจ้าดอกไอ้ นี่ก็ ไอ้ FC มันก็ให้กำลังใจมาหลายสุผู้สุคนจังหวัดจักหมื่นจักแสนเว้ย
เออ ให้ อยู่ซุมื้อ
ไปล่ะ
มื้อหนึ่งก็บ่น้อยเที่ยไผล่ะ
เป็นไง
ไผล่ะ
เฝ้านี่แล้วเฝ้าก็ยายทวดเนี่ย อยู่สองคน ฮะ โอ้ย
ผู้ใดผู้ใดเพิ่น
อันนี้ไอ้สั่งเคนเอาไอ้ เอาแนวตากผ้านะสงสัยเห็นแนวตากผ้ากับสั่งแอม เอาแอมเอาแนวตากผ้ามาไว้มั้งเพราะว่า เอาไปเชื่อมมั้งไปเชื่อม
อันพ่อมันเฮ็ดให้ตัว บ่ไปเจ้าเนี่ย
<laughs> เฮ็ดหยัง
เอากินเห็นเพิ่นในหวานอยู่
ฮะ
กินหวานอยู่เอา มาเด้อพี่น้อง กินมาแก้วมังกรกินข้าวต้มขนมพร้อม ข้าวต้ม ขนมหมกบักพร้าว
มาครับมาชวนกิน
ข้าวต้มมัด พาหลานกิน ลูกหลาน
นอน
นอนหลับบ่
นอนหลับเดี๋ยว
ท่านได้เห็นหน้าหลานจักเที่ยอยู่
เอาไปซองเบิ่งโลดไปซองเบิ่ง
ไปเบิ่งเดี๋ยวย่างไปเบิ่งดิ ย่างไปนอน ลุงเพิ่นมาครับลุงเคนเพิ่นมา ลุงเคนเพิ่น
ลุงเพิ่นมา
เฮ็ดแต่ลงไอ้ลงสี ยันยากกับลงสี
อืม มื้อแลงสิมานอนเป็นหมู่อยู่ดอก
ไอ้พยาบาลนอนผู้เดียว
ครับเดี๋ยวสิมานอนเป็นหมู่กับป้ากันน่ะ
มาข่อยก็มาแพ็คของอยู่นี่แหละ
ครับผม
เพิ่นมา
เอ๊ะ
ทำไม
ครับผม
เพิ่นมาแพ็คของเพิ่นก็เมื่อจ้ะ
อย่ามาซื่อๆล่ะ
ครับครับ นั่งข้างเป็นกัน
ฮะ
เดี๋ยวหน่อยสิไปนะบ่เป็นเลย
เห็นไงจังบาย
จักหน่อยจังหน่อยจังขั้น ครับดูคุณยายคิดถึงไหมแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับคุณยายโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงคุณยายนะครับเนาะส่งกำลังใจมาหลายๆครับ
โอ้ยอันย่างก็บ่แข็งได้ลูกเอ้ยแต่ว่าปากหังเว้าได้เก็บแอวก็เก็บแต่ว่าคืนฮอดลูกหลาย คือจังคนเอาขี้ดินทรายมาโห้ยเบ้าตาไว้นะหลับบ่ลง หลับบ่ลง มีขี้ดินทรายมาอยู่ในเบ้าตานี่ หลับบ่ลง
อ่อนซองหน่อยแต่มีแต่คนฮักครับ
เมื่อคืนก็บ่หลับ
อีหลีครับ
ลุกแต่6 ทุ่ม
เอออิหยังน้อนี่ครับป้าเอ็ด
สั่งมาเป็นเวรเนี่ยเขาเป็นยามให้เขา
เออ
พ่อแม่เขาบ่อยู่มื้อนี้ก็ สิมีลูกเต้าหลานเขยนี่ล่ะมานอนนำ
อืม ครับ ก็นี่แหละครับไป แม่น ก็เป็นร่มโพธิ์เป็นหยังล่ะเขาเอิ้นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะครับมียายมาอยู่ใกล้ๆอยู่นำเราก็นี่เนาะเราก็อุ่นใจผู้อยู่นำอยู่ตอนลูกหลานก็อุ่นใจ
ยายก็ อายุ81 ปีล่ะ
เสียงเบาจัง
แต่ว่าให้ลูก เดี๋ยวเบิ่งหน้าคือบ่สดบ่ซื่นแท้แม่ว่า ให้แม่ตายซะก่อนเด้อจังตาย ลูกผู้ใหญ่ก็เป็นผู้น้อยก็เป็น อยู่คนละเฮียนแต่ก็เป็นซ่ากัน แม่ก็เลยเบิ่งหน้าว่าลูกกูคือจอบแต่ถ้าตายแต่สูว่าซั่น คือบ่ให้กูตายคันสิสูสิตายซั่นก็ตายอีหลีพี่น้อง ลูกถอยตายกะทันหัน หายเบามาก เห็นยินแต่เพิ่นน่ะมาพอโต
ก็ โชคชะตาเนาะ
ก็เคยตายดอกผัวก็ตายอยู่แต่ว่าบ่คือนอนหลายปานลูก ลูกนี่คือนอนหลาย ผัวให้นำบ่ดนเด้
อืม
ก็เศร้าอยู่ ลูกนี่ห้วยดนเนาะบ่เศร้าจักเที่ย
อืม อืม
อดเอาก็อดเอาได้คราวเดียวนั่นล่ะ
อืม ยายเพิ่นนอนนี่แหละครับ ยายเพิ่นก็นอนเฝ้าเหรียญซุมื้อล่ะครับ
นอนอยู่นี่ล่ะ
<laughs> ยายเพิ่นก็นอนอยู่นี่แหละครับ
นอนอยู่กับนี่กินอยู่กับนี่ล่ะเขามาส่งคือจังหันจังเพล
อืม อืม
คือว่า หลานทางในบ้านเขาที่เขามาส่งเอาในกินมาส่งนะ ลูกสาวก็เอาของมาส่งเอาในกินมาส่งคือกัน
ก็นี่แหละครับเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาจั่งซี้แหละครับวนไปวนมาจั่งซี้แหละครับ
จังหันจังเพล มาเที่ยวจังหันจังเพลไม่ให้กินเอา อยู่นี่กินบ่เป็นเขากินข้าวเจ้า
อืม
แม่ยายบ่มักข้าวเจ้า
ชัดบ่น้อได้ยินเสียงชัดบ่พี่น้อง ก็นี่แหละครับเฝ้า ไอ้ดูแลท่า
นี่เพิ่นก็ทำงานอยู่ในนี้ลูกหลาน ก็เลยมาดูแลกันมาเบิ่งกันยำกำ
ก็นี่แหละครับบ่มีผู้อยู่ก็
มาดูแลจักหน่อยพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็สิเมือ
ก็มาท่าเพราะว่า
ทำ งานอยู่นำกันนี่ล่ะ
<laughs> ไอ้
มีหยังก็เอิ้นใส่เขา
ครับ ก็ช่วยกันไปเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละครับ ไอ้ ฮักกันแพงกันเนาะไผก็ได้พี่น้อง
กันแพงกันอันอยู่เฮือนมีแต่คนอยากมาอยู่นำ หมอลำแพรวพราวนั่นมีแต่คนอยากมาอยู่นำ
ขอโทษนะครับเสียงค่อยไปนิดนึงก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเว้าแรงบ่ได้ครับบอสเราก็นอน <laughs> เนาะก็อย่าว่าอย่ากล่าวกันปานไอ้เพราะว่าก็สิเราก็เว้า บ่อยากเว้าแรงอะนะเพราะว่า เราก็เอากินนมแล้วก็เอานอนว่าหั้น กินนมมันนอนมาหันก็เลยอันนี้
นอนบ่ปาหมอนนั่งบ่ปาหมอน บ่มีแนวคุก็บ่ได้จนแหล่เบิดพุ่น เห็นศอกดำปึก
นอนพื้นนอนกระเบื้องแข็งมันต้องจังซี่เนาะ
บ่เด้ นอนใส่ก็ตามคันแม่บ่ได้เอาหยังจังซี่แม่ก็บ่ได้กินข้าวบ่อิ่มเด้ ต้องเฮ็ดจังซี่นี่คุหมอนไว้จังซี่ล่ะพี่น้อง
มันได้
กินข้าวจังอิ่ม
นี่เนาะได้แต่ไว้
คันซั่นก็ก้มลงแล้วคันบ่มีหมอนก็กัดนั่นแหละ
โอ้มีแต่ผู้ย่อง ไอ้ทรงผมใหม่หลังคาใหม่ย้ายงามๆว่าซั่น <laughs> ยายตัดผม <laughs> โอ้ยายทวดตัดผม
โอ้
โอ้ย
ย
ผมก็มาคอมเมนต์อีหยัง ไอ้ FC คอมเมนต์เนี่ยโอ้ย ยายตัดมื้อใด
ตัดมือ
โอ้ตัดมื้องานพี่น้องโอ้ยบ่าวนอนนาก็ว่าอยู่ <laughs> ไอ้คอมเมนต์เพิ่นก็ว่าอุ้ยหลังคาใหม่ยายคืองามแท้ว่าซั่นโอ้
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้โอ้ทรงผมทรงผม
นั่นล่ะส่งผมนั่นล่ะเพิ่นถ่วงเดียว
เออผมก็ว่าโอ้ย เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่พี่น้องพอดี อยากเปลี่ยนหลังคาใหม่
อัน เป็นจังซี่พอสิได้ตัดผมเนาะผมก็ยาวหมอลำพาไปตัดอำเภอ400พี่น้อง ขอเลยบ่ตัดปาให้มันยาวลูกก็ป่วยลูกก็เฮ็ดเป็นอยู่ มันบ่เป็นตาอยู่มันก็เลยบ่เบิ่ง ปาให้มันยาว หมู่มางานมาเห็นแล้วเขาเลยจับคอไปตัดออกเมื่อก่อนนี้
กะ
เฮ้ยแต่นาย
เกาหลีเสียงชัดพอดีจ้ะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณ ก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับเสียงอาจสิค่อยไปนิดนึงเอาอีกจักรอบพี่น้องโอ้คือขอมาหลายเอาเห็นให้เห็นบอดเอาอีกจักรอบเดี๋ยวก็จะ
เออ
ได้ลาพี่ลาน้องไปเด้อบาดนี้
โอ้นั่นบ่ตุ้งกาเอาไงเอาไว้อีก ปูนเอาไปพุ่น เปิดหา
เอ้ามันบ่ติดอีหลีนี่
โอ้ทั้งเทิงคือเบิ่งกันดู
โอ้นี่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเออไปแล้วไปแล้ว
นี่นี่ นะพี่น้องนี่เอา ให้เบิ่งจักบาทจักจังใดเนาะ นี่เอาโอ้ย นี่ ไป
เอาไว้
ลาพี่ลาน้องเข้าไปลาพี่ลาน้อง
เออ อ่ะซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ